สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมารีวิวใบเลื่อยนะครับ ที่สั่งมาจาก ลาชาด้า จริงๆแล้วผมใช้ใบเลื่อยแบบนี้มาสักพักแล้วครับ แต่ว่าเป็นใบเลื่อยที่สั้นกว่า คือมันจะใส่กับโครงเลื่อยตัดเหล็กธรรมดาเนี่ยนะครับ ส่วนเขี้ยวมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็ตัดดีพอสมควร แต่ว่ามันสั้นครับ ก็เลยสั่งใบเลื่อยยาว 50 เซนติเมตรสำหรับใส่เลื่อยคันธนูมาดูนะครับ ที่สั่งมาเนี่ยมันก็จะมี 20 เส้นครับ ราคา 127 บาทรวมส่งนะครับ ผมซื้อในร้านใน ลาชาด้า ครับ วิธีการใส่ใบเลื่อยก็จะเหมือนการใส่ใบเลื่อยของเลื่อยคันธนูทุกอย่างครับ ก็มีน็อต2ตัวหัวท้าย แล้วก็ล็อกเข้าไปแบบนี้ครับผม โอเคครับ ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองตัดกันดูครับ อันแรกเนี่ยผมจะลองของแข็งก่อนเลย ก็คือเขาควายครับผม แข็งมากนะครับ เขาควายขาดแล้วนะครับ มาดูรอยตัดกันครับ เป็นไงบ้าง ก็มันเบานะครับ ก็เลยตัดช้านิดนึง เขาควายตัวนี้ผมจะเอาทำหนังสติ๊กครับ ตัดแบบโค้งดูครับ ก็ตัดได้นะครับ แต่ต้องใจเย็นๆนิดนึง เดี๋ยวมาลองตัดไม้เป็นแผ่นดูบ้างนะครับ ตัดแบบโค้งนะครับ ตัวนี้เป็นไม้สักครับ หนาประมาณนิ้วหนึ่ง เรียบร้อยครับ ใช้ได้เลยครับผม เห็นไหมครับ โอ้ แจ๋วเลยนะครับ ถ้าไม้ไม่หนามากเนี่ย ตีโค้งได้ดีเลยครับ ครับ เดี๋ยวมาลองไม้หนา 3 นิ้วดูบ้างนะครับ ขาดนะครับ แต่ว่าไม่ตรงเส้นครับ เพราะว่าผมใจร้อนไปหน่อย อาจจะต้องใช้ความชำนาญแล้วก็ความใจเย็นมากกว่านี้ครับ อีกอย่างไม้มันหนาด้วย แต่ถามว่าตัดโค้งได้ไหมได้นะครับ แต่เราต้องใจเย็นๆ เหมือนอันมันไม่ง่ายเหมือนอันที่บางกว่านี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ไม้ก็หนาพอสมควรแหละครับ แต่ไม่แข็งครับ เป็นไม้สัก โอเค เดี๋ยวเราไปลองกับไม้ไผ่ดูบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตัดโค้งดูนะครับ ไม้ไผ่ก็ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับ มาพูดถึงข้อดีของเลื่อยตัวนี้ก่อนนะครับ คือมันตัดโค้งได้ดีมากเลยครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือเวลาเราตัดตรงๆเนี่ย ผมว่าเลื่อยลันดาหรือว่าเลื่อยคันธนูเนี่ยใบแบบปกติเนี่ยจะดีกว่านะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฉลุลายหรือว่าตัดโค้งเนี่ยตัวนี้ดีมากเลยครับ ส่วนตัวที่ผมใช้มาสักพักเนี่ยผมคิดว่ามันเหมาะสำหรับงาน DIY เลยนะครับ ด้วยความที่ราคามันไม่แพงมากนะครับ <coughs> มือสมัครเล่นเนี่ยก็สามารถซื้อมาใช้ได้ เพราะเรายังอาจจะไม่มีงบซื้อเลื่อยตัวใหญ่เลื่อยสายพานหรือว่าเลื่อยฉลุไฟฟ้านะครับ ใช้ตัวนี้แทนก็โอเคอยู่นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ส่วนร้านค้าที่ผมซื้อมาผมจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ลองไปหาดูกันได้ครับ